สวัสดีครับ พี่น้องที่รัก ในเช้าวันนี้นะครับเราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 27 ข้อ 11 ถึงข้อที่ 26 ครับ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 27 ข้อ 11 ถึง 26
ในวันนั้นโมเสสกำชับประชาชนว่า เมื่อพวกท่านยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนนั้นแล้ว ให้คนเหล่านี้ยืนบนภูเขาเกริซิม กล่าวคำอวยพรแก่ประชาชน คือสิเมโอน เลวี ยูดา อิสาคา โยเซฟ และเบนยามิน และให้คนเหล่านี้ยืนแช่งอยู่บนภูเขาเอบาล คือรูเบน กาด อาเชอร์ เซบูลุน ดาน และนับทาลี และให้คนเลวีกล่าวประกาศแก่อิสราเอลทั้งสิ้นด้วยเสียงดังว่า ผู้ที่ทำรูปเคารพเป็นรูปสลักหรือรูปหล่อซึ่งเป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์เป็นสิ่งที่ทำด้วยฝีมือช่างและตั้งไว้อย่างลับๆจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงตอบและกล่าวว่า อาเมน ผู้ที่หมิ่นประมาทบิดาของตนหรือมารดาของตนจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ย้ายเสาเขตของเพื่อนบ้านจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ทำให้คนตาบอดหลงทางจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ทำให้เสียความยุติธรรมอันควรได้แก่คนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ม่ายจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่นอนกับภรรยาของบิดาตนจะถูกสาปแช่ง เพราะเขาได้เปิดผ้าของบิดาและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่สมสู่กับสัตว์เดรัจฉานชนิดใดๆก็ตามจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่นอนกับพี่สาวหรือน้องสาว จะเป็นบุตรสาวของบิดาหรือบุตรสาวของมารดาของตนก็ตามจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่นอนกับแม่ยายของตนจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ฆ่าเพื่อนบ้านของตนอย่างลับๆจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่รับสินบนให้ฆ่าบุคคลที่ไม่ได้ทำผิดจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ไม่รักษาถ้อยคำแห่งธรรมบัญญัตินี้โดยการทำตามจะถูกสาปแช่ง และให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน
เพื่อนครับหัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันจากพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ก็คือหัวข้อที่เรียกว่าชีวิตเลือกได้ ในชีวิตของเรานะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเลือกได้ มีคนบอกว่าถ้าหากว่าชีวิตของเราเลือกได้นะครับท่านจะเลือกอะไรระหว่างความดีกับความชั่วความสว่างกับความมืดความชอบธรรมกับความอธรรมพี่น้องครับผมเดาใจพวกเราทั้งหลายทุกคนครับก็คงจะเลือกชีวิตที่ดี ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ มีทั้งคำอวยพรและคำสาปแช่ง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่27 28เนี่ยได้พูดถึงเรื่องของการอวยพรจากพระเจ้าและการแช่งสาปของพระเจ้า พี่น้องครับคิดถึงในสมัยของอาดัมนะครับอาดัมนั้นพระเจ้าอวยพรก่อน นะครับแต่พระเจ้าห้ามทำบางสิ่งบางอย่าง และสิ่งที่ตามมาคือหลังจากที่อาดัมเอวาทำบาปนั้นคำสาปนั้นก็มาถึงใครครับมาถึงตัวอาดัมเอวาเองมาถึงบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะครับและ รวมทั้งผืนดินด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าหากว่าเราทำตามพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์แน่นอนครับพระพรมา แต่ถ้าเราทำตรงกันข้ามครับคำสาปแช่งจะมาถึง ในที่นี้นะครับได้พูดถึงคำสาปแช่ง12ประการด้วยกันถ้าพี่น้องได้ดูค่อยๆดูไปนะครับในข้อที่11ถึงข้อที่26นะครับ คำสาปแช่งคำแรกก็คือในข้อที่15ผู้ใดที่กระทำรูปเคารพเป็นรูปสลักหรือรูปหล่อซึ่งเป็นสิ่งที่พึงรังเกียจแด่พระเจ้าเป็นสิ่งที่ทำด้วยฝีมือช่างตั้งไว้อย่างลับๆให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าโมเสสนะครับเตือนประชาชนอิสราเอล และอิสราเอลพระคัมภีร์บันทึกว่าคนทั้งปวงหรือประชาชนทั้งปวงตอบพร้อมกันและกล่าวว่าอาเมน นั่นหมายถึงการที่ ประชาชนประชากรของพระเจ้าเนี่ยยอมรับขอให้เป็นอย่างนั้นเถิดนั่นหมายความว่าเขากำลังผูกพันตัวเองอยู่กับคำสาปแช่งนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เขายอมพร้อมที่จะรับคำสาปแช่งนี้พี่น้องเห็นไหมครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น12คำสาปแช่งต่อไปเนี่ยนะครับผมอยากจะแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือการไม่รู้สำนึก ไม่รู้สำนึกถึงพระเจ้า นะครับไม่รู้สำนึก ถึงพ่อแม่ บุพการี เพราะฉะนั้น ในข้อที่15ข้อที่16เป็นประการแรกเป็นประการที่2ของคำสาปแช่ง ผู้ใดหมิ่นประมาทบิดาของตนมารดาของตน ให้ผู้นั้นรับคำสาปแช่ง พี่น้องเห็นชัดเจนนะครับ นะนั่นคือการ ต้องรู้สำนึกบุญคุณ นะครับประเภทที่2ครับก็คือการโกง นะครับ ในข้อ17ครับผู้ใดยักย้ายเสาเขตของเพื่อนบ้านให้ผู้นั้น รับคำสาปแช่ง นะครับนี่คือการโกงที่ นะครับการเบียดบังความโลภนะครับ ข้อที่18ครับนอกจากการโกงนะครับก็คือการ ทำให้คนตาบอดหลงทาง นะฮะ การกลั่นแกล้ง นะครับการ เอารัดเอาเปรียบเห็นไหมฮะนั่นคือประเภทของการโกงครับนะ พวกเขาก็จะถูกสาปแช่งข้อ19ครับไม่ยุติธรรม นะครับผู้ใดทำให้เสียความยุติธรรมอันควรได้แก่คนต่างด้าว เห็นไหมครับนั่นคือการเบียดบังกันการโกงความโลภนะนี่คือประเภทที่2ที่จะต้องถูกสาปแช่งผมขอทบทวนนะครับประเภทแรกก็คือการไม่รู้สำนึก บุญคุณประเภทที่2ก็คือการโกงการเบียดบังนะครับ ประเภทที่3ครับอยู่ในข้อที่21ก็คือการล่วงประเวณีนะครับล่วงประเวณีถอยกลับมาในข้อที่20นะครับล่วงประเวณีกับใครครับกับภรรยาของบิดาตน อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นแม่แท้ๆนะครับเป็นแม่เลี้ยงครับนะฮะภรรยาบิดาตนเปิดผ้าคำว่าเปิดผ้านั้นเป็นสำนวนนะครับก็คือ ได้มีเพศสัมพันธ์ เขาจะต้องถูกสาปแช่ง ข้อที่21ครับพูดถึงเรื่องการสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานก็ต้องถูกสาปแช่ง22พูดถึงว่าใครก็ตามที่สมสู่กับพี่สาวน้องสาวนะครับจะต่างมารดาหรือต่างบิดาก็ตาม คนนั้นจะถูกสาปแช่ง แล้วก็ข้อ23ครับสมสู่กับแม่ยายของตนก็ต้องถูกสาปแช่งพี่น้องเห็นไหมครับว่า ลักษณะการล่วงประเวณีแบบนี้เป็นลักษณะการล่วงประเวณีของคนต่างชาติครับซึ่งจะไม่พบในอิสราเอลเลยแต่พระเจ้าเตือนพวกเขาว่าถ้าใครทำอย่างนี้เขาจะถูกสาปแช่ง และประเภทสุดท้ายนะครับสองอย่างก็คือการทำลายล้างการฆ่าครับในข้อ24ครับ ผู้ใดฆ่าเพื่อนบ้านของตนอย่างลับๆให้ผู้นั้นรับคำสาปแช่ง ข้อ25ครับผู้ใดรับสินบนให้ฆ่าคนรับจ้างฆ่านะครับ คนเหล่านั้นก็ต้องถูกสาปแช่ง เนี่ยครับคือ4ประเภท การทำลายชีวิตนะครับการล่วงประเวณี นะครับการโกงการไม่รู้สำนึกบุญคุณ4ประเภทนี้ครับ และข้อที่26นะพูดถึงคำสาปแช่งสุดท้ายครับถ้าผู้ใดไม่ดำรงถ้อยคำแห่งธรรมบัญญัตินี้โดยการกระทำตามให้ผู้นั้นรับคำสาปแช่ง นะขออย่าให้คำสาปแช่งเหล่านี้นะครับมาถึงเราโดยที่เราจะต้อง รู้จักสำนึกบุญคุณพระเจ้านะครับรู้จักสำนึกบุญคุณพ่อแม่เราจะต้องไม่โกงไม่คอร์รัปชันไม่เบียดบังผลประโยชน์ของคนอื่น เราจะต้องไม่ผิดในเรื่องการล่วงประเวณีครับและเราจะต้องไม่ทำลายล้างไม่ฆ่าคน นะครับและเราจะต้องรักษาพระบัญญัติของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำเตือนสติ 4 ประเภท 12 ประการในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คำเตือนนี้จะเป็นคำที่ข้าพงหลาย จะรับไว้เพื่อที่ ระแวดระวังชีวิตของข้าพงหลายจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษความผิดบาปที่ข้าพงหลายได้เคยทำมาแล้ว และข้าพงหลายเชื่อว่าความรักและพระคุณของพระเจ้านั้นก็มีเพียงพอสำหรับข้าพงหลายเสมอ ขอมอบพี่น้องของข้าพงให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดทั้งวันนี้และตลอดไปกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พบกันใหม่วันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ